สวัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะมื้อนี้มาพักแรมเลยค่ะ เอองานฟรีเลยค่ะ งาน ทำบุญเอาดูเขาธาตุค่ะ แล้วก็ว่าโปรยทานมื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่สิบแปดโปรยทานสามแสนค่ะ แล้วก็มื้ออื่นก็มีหมอคเว้นหมอลำใหม่พัสลียูกินะคะไหทองคำนะคะมื้ออื่นเป็นสาวสาวน้อยยังก็แรงค่ะ งานฟรีเลยค่ะ มันจ้างมาสาม เปิดโปรยทานสามแสนค่ะมาหอดมาหอดจอดถึงแล้วมาจากกรุงเทพค่ะออนทัวร์สิบห้าวัน เนี่ยแอร์แร่ค่ะ
ทีมหลับทีมนอนมาแล้ว <laughs> วันหาทีมหลับทีมนอนมาแล้ว
อันนี้ทีมบ่หลับบ่นอนอันนั้นทีมหลับทีมนอน
แมน
ทีมแบบว่า ทีมเบา ทีมทีมเบาว่าเป็นบ่ปากบ่เบา
ได้ยังไงได้ยังเมื่อกี้
เฮ็ดหยังกับบ่ปากบ่เบา
จะไปโลกอ่ะ
อืม อันนี้เฮ็ดหยังกันผู้ใดลูกน้องเฮ็ดหยังกับบ่ปากบ่เบา
นึกว่าคุมที่ผมเมื่อกี้
ใจดีเข้าไปหยังเอาโลดซ้ำพับขา
นี่ว่ามันจังไหนคือบ่เบา
อืม เป็นไหนคือว่าปากบ่เบาแท้
ลูกเจ้าแม่
ลูกกัดอะลูกกัดอะ
อืมลูกกัดไปมาบ่หันแล้วไปจัดการบ่หันแล้ว ได้บิดหูเสียหนึ่งก็ จับไข่หม่ำ ว่าฮ่าฮ่าอยู่
อยู่ไหนอยู่รถบัสจ้ะ
อืม
นั่น
กำลังกอก
กำลังก็อีกแล้ว
กำลังกอกกอกได้มือบ่เฮ็ดงานอ่ะ ตอนนี้มันขาหมูมันนี่มันต้มปลานั่นนะค่ะ
มาไม่ด้วย ชูชีปลาทูทำจนชูชี
ปลาสูสีปลาทูค่ะปลาทูสดเพิ่นเราแฟนคลับเพิ่นเราให้อืม
มากินนำกันเจ๊
อืมถ้ากินนั่นเบียร์อิ่มแล้วกินเบียร์แล้วก็เลยว่าบ่อันนี้นะ
แซลมอนเอาแม่เอาแม่ดองแล้วนะ
แซลมอนอ่ะ
เอาแม่ไอ้นุ้ย
บ่
โอ้ยอยู่นั่นร้านนั่นลาบงัวมันแซ่บดิ
แม่น้ำมันเมซอนมันจะไปได้นะ
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
น้อย น้อยร้านงัวลาบแซ่บแซ่บไปร้านนั่นตัวข่อยกินอืม
เจ้าซื้ออะไร อ๋อไอ้นุ้ย
อืม ไม่ยังก็กินดีพัน
เซมอนมาเลย
มาใช่มัน
โอ้ปลาแซลมอนเขาว่าปลาแนวอื่นบ่ไร
กินเป็นมั้ยกินเป็นมั้ย
กินไปอยู่มันเมียนนั่นบ่เมียนฮ่าฮ่าบ่
นี่ฮะ
อ๋อ
นี่
อัน
นี่
<laughs> บ่ที่ว่าแล้วใส่อันนั้นแม่
ซาบีซาบี
อันใส่อันที่อันเขียวๆอันแม่
ซาบี
อันเติมมัน
นี่
กระเทียมไงหรอก
เทียมนี่ โอ้เขาทาดี แต่ว่าหางล่างมันเข้มอ่ะ
งั้นก็ซื้อมาตอน
มันมันน้ำปลาเด้ข้างล่างอ่ะ
หางเครื่องแสบอยู่
โอ้ยมื้อนั้นข่อยไปพัทยาเพิ่นเอาให้อันต้มเนาะ
อ่าแม่
ผมไม่แสบหรอกเขาแซลมอน
บ่เหี่ยวให้เราเหี่ยวไม่แห
แมนเขา
ข่อยต้มหัวมัน
บอบอแซ่บไอ้บอ
เขาจะหมาย
บ่หรอ
บอถ้าคนต้มมะพร้าวได้เมื่อนั้นอ่ะมันตุ้ยแต่มัน
กินหลายๆมันวิ่น
ใส่ใส่กระไดวันนั้นก็ได้
มันหลาย มันมันกินหลายๆเมาได้ปลาแซลมอนอ่ะต้มอ่ะ
เนี่ย
ถ้าเท่าตอนนี้เจ้
มันกำลังขวหนู หนูตั้งมาไดเนี่ย
ฮะ หมูห่างเอาอยู่ ตลาด
มื้อนี้ไปใส่ใส่บัด
ยูเทิร์นตัวที่ครับ
ใช่ใช่เป็นยังไงเนี่ย
ขี่ ขี่รถไปใส่เพราะว่าไปบางนี้แล้วมันมีแต่คอยกดกลมัน มาคนกล
ไปรอเรายัง
อีกากอีกากอีกาก อีกากไปรอเบิ้งบัดนี้มีแต่ห้อยคนกลเหมือนบ่ใส่แล้วไปบาม่วนที่รถออกไปใส่ทางอื่นแล้ว
ผู้เบาหยอกเสียใจนะ
อืม
ไปว่าถาเป็นนั่น
ว่าเห็นหยังบ่เป็นมัน
อ่า
อืม นี่แต่เฮาลงมือก่อน
รวยดูยิงรวยดู
อืม
รวยดูยิง
อืม
ตกกันมาไปเล่นมาไม่ได้
ไม่ได้เฮาแม่เฮาลงมือสุกมวยก่อนไหม
เออ
บ้านก็ไปเถอะล่ะลูกกาดมานี่ครับบิดหู
เออ
ไปหยังจนกินคักแท้
เออ
อืม บาเลยเห็นหัวหลาเห็นหัวหลาปากเก่งอยู่เห็นกินเท่าไหร่ก็ว่าสิ
กินเพื่อสร้างอนาคต
บาเลยก็แล้วว่าก็เลยบิดหัวเราเหลือทางไกลหามกินมือหลัง บาเลยก็เลย จับอันนี้เราจะค่อยหัวแห่แห่ขึ้นอืม
เจ้ากินเพื่อสร้างอนาคต
เออ
ยิ้มเดี๋ยววะ
เนี่ยแต่งไปอาบน้ำเราต้องอาบน้ำแล้ว
ทั้งหัวหนูค่ะ หัวหนูก็แกงซูซีปลา ปลาทู สดค่ะแฟนคลับเอาให้ลงมาจากกรุงเทพพักกันเมียแอแล่ สิบห้ามือ
ผมถอยใช่ไหมที่มาเมื่อเดือนละเดียวเลยดอก มาเมื่อนี้
เขาคบเขาแต่บัดเนี่ย
อยู่ยังอ่ะ
ไอ้เลยเจ้าให้เขาว่านะ
ว่าเล็กหน่อยก็ตีขึ้นบอลเยอะค่ะคนเล็กหน่อยพักกันหลอกก็แล้วกายท่านแล้ว
เอาเอาตะโคกมาสากบ่อมาบัดนี้
ปวดเงียว มืออื่นเลยค่ะ มืออื่น เล่นที่สนามโรงเรียนค่ะงานฟรีค่ะสนามกว้างค่ะ มันทำบุญ ขอทาสค่ะ
แล้วสาวว่าอุบัติเหตุตั้งแต่ย้อนอยู่นะ ย้อนอยู่ไม่เที่ยวเดี๋ยว
ผ้าพักแรมอย่างงี้หัวนอนผ้าล้อรถแล้วเนี่ยบัดนี้
อยู่แถวๆนั้นไม่งั้นก็อยู่บนนั่นแหละ
แค่เหียงกับว่ายกถุงมาเลย มันมีถุงนึงแก่ด้วยนะเงี้ยทิพ
ทำงานผักแรมให้กับเขากันอยู่ค่ะ
เนี่ยพริกสดอ่ะ
น้ำยาขนมจีน โจ้ก็ตามมาพริกสดเยอะ ใส่แล้ว ใส่แล้วผมก็เอาจากนี่ไป
เราเดินทางมาจากกรุงเทพมาแต่ไกล
ไปแช่ สวัสดีครับ
รู้มันใจตัวของเอ็น
นี่เหรอครับ
มี
เส้นนะครับ
วายวายบ่มี
ไอ้โมเมนต์เบิดแล้วรู้ปะ
อืม
ไปร้านนั้นแป๊บ
มันว่าเส้นว่าเบิดเลยติ
ไปซื้อเลย ปาก
เร็วเร็ว
วันไหนเลย เห็นประสาทเข้ม
แม่ค่ะมื้ออื่นนะค่ะ
เอ้ย
เอามาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อะไร อืม
อืมคนละสอง
อืมโอ้เนี่ยไปเมื่อกี้ก็ได้ที่ไร
ตอนไหนอีกอีห่านี่
เมื่อกี้ยังยางขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้รวย
บอก
นี่เลย
มาจอง
ว่าแล้วมันหลักเอา นั่นแหละค่ะเห็นไหม
เดี๋ยว กินอันนี้มันจะเข้า
เออ งานพานผักแรมค่ะ โอเคแหละค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ก็นอนให้โดหมดนี้ค่ะ เป็นละค่ะบ๊ายบาย